ทำอะไรดี ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง นึกไม่ออก ผมอยู่อย่างสงบมานานมากเลยครับใน ไอ จี สำหรับน้องที่ถามมาว่า ไอ จี คืออะไร มึงไม่รู้จัก ไอ จี จริงเหรอวะ วันก่อนผมโพสต์ลงไปใน Facebook นะครับว่าผมอยากจะทำช่วงทำอะไรดีผ่าน ไอ จี ครับ ก็มีคนมาคอมเมนต์มากมายนะครับ โดยที่เราตั้งโจทย์ไว้ว่าเราจะให้คนเนี่ย inbox มาให้ใน ไอ จี แล้วผมจะทำการ Copy ภาพที่เขา inbox มาครับ แต่ ไอ จี ผมสงบมานานมากแล้วครับ จนกระทั่งวันนี้มาถึง วันนี้มันมาถึงแล้ว วันที่ ไอ จี ผมมี inbox มากกว่า เก้าสิบเก้า ครั้ง โอเค อย่าคิดว่าผมกาก เรามาเริ่มการทำ ชื่อว่าอะไรวะ ไอ จี Photo Copy ช่างมันเลยครับ เราจะมาเริ่มการทำ challenge ณ บัดนี้ selfie ง่ายๆกำลังดีค่ะ ไม่ กูทำไม่ได้ โอเคทำได้ ขอบคุณที่ส่งมาครับ First
ต่อไป
ได้ครับได้ มันต้องทำหน้ายังไงวะ
ต่อไป
มันกัดอะไรวะเนี่ย จอย จอยเกม จอยเกมไม่มีรองเท้าก็ได้ รองเท้าก็ได้ฮึบ อึบ อา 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 โอเค
ต่อไป
ว้าจะทำยังไงวะเนี่ย นิ้วจิ้มธรรมดาก็ได้วะ มา easy ตากูเนาะ ไปละภาพโพสกูไปหมด
ต่อ
โอ้ โอ้ คนนี้ถ่ายยังไงอ่ะ มันใช้ตีนกดถ่ายอ่ะ ถ่ายยังไงอ่ะ น้องอย่าคิดว่าพี่ทำไม่ได้ครับ อ้า ทำได้สิ เราต้องทำได้ เอะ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  โอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
ต่อไป
ไอ้ มันมีฟันล่างสองซี่ด้วย ภาพนี้กระจอกมากครับ easy easy เดี๋ยวต้องทำผมเหมือนมันด้วยใช่ไหมฟันล่าง
ต่อไป
มีอะไรอีกวะ ว้ายตอนถ่ายไม่คิดอะไรแต่ออกมาหนูสลบเลยค่ะ โอ้น้อง
ต่อ
ว้าย อ้า ไม่ อ้า คนนี้โหดสัตว์อ้า ที ยู เจ็ดสิบเก้า มันต้องแบบ โอเค โอ้ยอีแล้ว โอ้ยยากสัตว์เมื่อไหร่ครับระดับผมเนี่ย เพิ่งส่งมาเมื่อกี้เลยเมื่อไหร่ครับระดับผมเนี่ยยากแค่ไหนผมก็ทำได้ครับมัน easy ปกติเนี่ยผมจะมาแบบว่ามาแบบเงียบๆขรึมๆมีสาระนะครับ นั่นปกติปะวะรู้แต่ว่ารอบนี้แหละครับเราจะไม่เหลือภาพพจน์อะไรทั้งนั้นครับเราจัดเต็มครับจัดไปน้องน้องอย่าคิดว่าพี่ทำไม่ได้ Perfect selfie ถ่ายยากอะพี่หนูเอาโทรศัพท์ใส่ถุงก๊อบแก๊บรัดยางแดงมุดไปถ่ายใต้น้ำเลยอันนี้น่าจะเป็นอันที่ ทำได้ดิวะทำได้ก๊อบแก๊บมาเอาก๊อบแก๊บใส่กัน
อ่ะ
อันนี้ไหมนี่ได้ป่าวะ
ได้อยู่นะ
โอ้เจ็บเดี๋ยวกูวางฮะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราเอาหน้าใส่เข้าไป แล้วก็พ่นพูดน่าจะได้
ได้ได้
อะไรเรื่อง ต้องมั่นใจว่าน้ำจะไม่เข้าจริงๆอ่ะ ต้องไม่เข้าเว้ย ไปครับลงครับ
มา
เนี่ยกดถ่ายไม่ได้ ไอ้นี่กดถ่ายไม่ได้อ่าน้ำเข้าอ่า ยอมแพ้ยอมแพ้ ยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้ทำไม่ได้ ยอมน้องคนเนี้ยยอมอ่า โอ้เปียกเลย
ต่อไป
ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมทำอะไรที่มันดูไม่ดีหรือว่ามันแบบดูไม่หล่อครับก็ขอโทษด้วยครับเพราะว่าในความเป็นจริงผมหล่อมากนะผมเห็น youtuber หลายๆคนในต่างประเทศเขาเอามาเล่นครับผมก็เลยลองเล่นบ้างไม่ไม่คิดว่ามันจะจะง่ายขนาดนี้ครับ สรุปว่าเราเรียกอันนี้มันเรียกเรียก challenge ว่าอะไรวะ มันเรียกว่าอะไรวะ
เอ่อ
ที่ฝรั่งเขาทำกันนะเขาตั้งชื่อกันว่าอะไรวะ selfie challenge ใช่ไหมเรียกว่า selfie challenge ใช่ไหม
อืม
เยี่ย